ห้าสิบปีที่ครองราชย์ชาติก้าวหน้า ด้วยพระเดชเดชามาปกเกล้า ขอเฉลิมพระชนวานอีกนานเนา ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมใจถวายพระพร ขอจงทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน
ณรอยพระบาทเยื้องแดนใด อาณาประชาไทยสุขถ้วน บารมีแผ่อำไพชูเชิดสยามแห่ พระศกทั่วล่าล้วน เทิดไท้ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทอุตสาหกรรมนมไทยจำกัด
สีสีสิทธิห้าธันวาคมแห่ สวมพระสรานหฤทยายิ่งไทย ที่คายุโกพลาเพ่นเพียบพระนา ทรงพระเจริญไซพระสุขสองสดุดี ขอบังคมแนบแทบเบื้องบาทบง มหาราชนาถองค์เอกไทย พระกรุณพระดำรงชื่นสุขประสบแห่ สวมพระทรงเจริญไซพระสุขสองสนั่นเมือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ในชีวิตหนึ่งได้มีโอกาสแสดงความรักและเทิดทูนต่อพระองค์ท่าน แม้จะยากเย็นแสนเข็ญเป็นร้อยเท่าพันทวี ชาวไทยทั้งประเทศก็พร้อมจะรวมพลังเพื่อถวายพระพร ขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าพนักงานบริษัทโอสถสภาจำกัดและบริษัทในเครือ
ถิ่นพไทยทั่วโลกนี้มีไหนที่พระปิ่นภูวนัยหนักร้อน ทุกราชเทียบทุกหทัยจอมราชเสมอแล พระจึงเจ็บทุกค่อนคับแค้นแทนประชา แสวงหาหลากเหตุให้ทำกิน ป่ารักน้ำน้ำรักรินป่าไม้ โครงการพลิกผืนดินโดยพระราชดำริแล ราชสุขจึงสุขไทยที่ราชผู้เพ็ญพระคุณ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า เครือเจริญโภคภัณฑ์
เฉลิมชนมพรรษา ปวงประชาสดุดี อธิคุณพระมากมี สวมทรงศรีทวีวร บังคมเบื้องพระบาท อภิวาทด้วยภักดี ถวายชัยพระภูมิ ขอทรงศรีสรานเรือง ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทยูไนเต็ดแมชชีนเนอรี่จำกัด
กิจกรรมหลายอย่างภายในบ้านต้องใช้พลังงาน เราจะใช้พลังงานอย่างเห็นคุณค่าได้อย่างไร ครุ่นคิดสักหน่อย สัมผัสเพียงนิดก็สามารถช่วยอนุรักษ์พลังงานได้
มาร่วมเป็นครอบครัวประหยัดพลังงานกับเราเถอะครับ
ทุกครอบครัวนึกคิดเพื่อประหยัดพลังงาน
น้อย พูดกับแม่หน่อยไหม
ดูโงเฮงไหมครับ เลือกใส่ทองดีทองทวีชัยห้าโงเฮงก็มาราศีก็จับเนื้อผ่องแบบนี้กำเนิดดีนะนะดูตราของแท้ต้องมีเลขห้าเต็มอิ่มเต็มราคาทองหนึ่งบาทหนักสิบห้าจุดสองกรัมจะซื้อที่ไหนราคาขายก็ติดชัดราคารับคืนยืนยันราคาทองแท่งโง่เฮงแรงแรงทั้งหญิงทั้งชายทองดีต้องมีโง่เฮง
ห้างทองทวีชัยห้าของแท้ต้องมีเลขห้า
โปรดทราบ นี่คือถ่าน Alkaline Energizer พลังแรงใช้นาน Plate Phone Energizer Pack Link Energizer Phone Link Energizer ถ่าน Alkaline Energizer Energizer แรงล้ำหน้านานล้ำใคร
Energizer.
ยักษ์ใหญ่ทรงพลังเหล่านี้ ทั้งแรง ทั้งเร็ว พวกเขาใช้น้ำมันเครื่องอะไรกันครับ
เทรน เอส สี่ เด้อ
เทรน เอส สี่
งานหนักงานใหญ่มั่นใจเทรน เอส สี่ Extra